สวัสดีครับพี่น้อง สบายดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง มื้อนี้เปิดคลิปอยู่ในรถครับ <coughs> กำลังสิไปโนนคูนครับ สิไปฮับเอาพี่นิวัฒน์ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิไปบ้านตังหล่างครับ ไปเอาบุญนะครับ ไปบุญอยู่ลาวเทื่อแรกนะครับ บ่เคยไปบุญนะครับ งานบุญประจำปีของบ้านตังหล่างเนาะครับเนาะ มื้ออื่นก็สิมีลำเรื่องนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิไปฮับพี่นิวัฒน์ไปนำกันครับ ไปกับพี่นิวัฒน์สองคนนะครับ พอดีเมื่อกี้ไปส่งเกมอยู่หาวุฒินะครับ ก็เลยสิกายออกไปรับพี่นิวัฒน์เลยนะครับ ตอนนี้อยู่แยกคำน้ำแซบ วารินครับ เดี๋ยวไปพ้อกัน ไปฮับพี่นิวัฒน์อยู่ฮอดอยู่บ้านกันนะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมกำลังสิขับรถนะครับ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ โอเคครับพี่น้อง ไป ไปกันเลยครับ เอาพี่น้อง ตอนนี้ฮอดบ้านพี่นิวัฒน์แล้วครับ เดี๋ยวมาขนของขึ้นรถกันครับพี่น้อง เพิ่นถ่าโดนละ เอียงเนี่ยอ้าย เอาห้ำลงอยู่บ่
ห้ำได้มาอยู่บ่
ได้สองสอบ
โอ้ ได้ครับ
เอาลงอยู่บ่
แม่นแม่น
เดี๋ยวเอาห้ำลงกันครับ พอดีพี่นิวัฒน์เพิ่นบอกว่าเอาห้ำมาให้แหน่จักสอบว่าซั่น
เอาไปขายอยู่สดอยู่นะ อยู่ระยอง
เอา น้องมันเอาไปขายให้เขาเฮ็ดเชื้อเห็ดครับ
โอ้
เขาไปเฮ็ดเชื้อเห็ดขายเป็นก้อนครับ ของอ้ายมีหยังแหน่ มีแต่บักม่วงบ่
แม่นแม่น กับปลาแดก 2 โล
ม่วงกับปลาแดก ของขึ้นรถกันครับ อันนี้จะเป็นข้าวสารครับ กับข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องของสด เป็นกล่องซื้อของสดนะครับ เป็นพวกหมูพวกหยัง ว่าสิเฮ็ดบาร์บีคิวมื้อแลงครับ พอดีสิฉลองหมื่นซับ ว่าสิไปฉลองตั้งแต่ก่อนมื้อไปชลบุรีล่ะครับ ตั้งแต่วันที่ 22 23 น่ะ ก่อนสิไปบ้านเจ๊มาลา บ่ได้ไปครับ อันก็บักม่วงบ่ครับ
ครับ
อันนี้ก็ได้อ้าย
ม่วงมันกับบักม่วง
ก็เลยว่า เอาไปฉลองอยู่บ้านบ่าวสุก ให้ปีใหม่เฮ็ดครับ ก็พอดีมีไอ้ <coughs> FC สวรรค์นะครับ ถ้าไปนำอยู่ช่องเม็กนะครับ ก็สิได้รับเพิ่นไปนำ เพิ่นใกล้สิฮอดช่องเม็กแล้วครับ พอดีตอนนี้สวยแรงครับ ผมไปส่งน้องเกม ออกมาก็ 9 โมงกว่าแล้วครับ พอดีเขารับปริญญาอยู่ในเมืองก็เลยรถติดครับ ไป ไปแล้วบ่อ้าย ไป เดินทางกันเลยครับ จอดซื้อซาลาเปาอยู่พิบูลกันครับพี่น้อง ร้านเก่าครับ ร้านคุณยายครับพี่น้อง ร้านประจำนะครับ ซื้อฝากพ่อปีปีใหม่แล้วก็บ่าวสุกบ่าวหน่อยครับ เพิ่นก็สิคนซื้อหลายครับ ขายดีแฮง เราสิเอาไส้หมูสับ ไส้หมูแดง แล้วก็ไส้หน่อไม้ สี่กล่องครับ หมูสับ หมูแดง หน่อไม้ สี่กล่องครับ
มันจะเหลือแค่หมูสับกับหน่อไม้นะคะ หมูแดงไม่มี
เอาหมูสับหมูสี่กล่องครับ
หมูสับสี่กล่อง
หมูสับหน่อไม้สี่กล่องครับ หมูแดงหมด ขายดีมากครับ
ที่มันเหลือแต่ไส้หวานเลยค่ะ
กล่องจักบาทครับ
กล่องละ 100 ค่ะ
400 ครับ สิเดินทางต่อครับ เหลืออีกประมาณ 40 นาทีฮอดช่องเม็กครับ เที่ยงพอดี ตอนนี้ 11 โมงครึ่งครับ พี่นิวัฒน์มันซื้ออยู่ครับ ฮ้อนแดดครับ ซาลาเปาพี่บูนนะครับซาลาเปาคุณยาย ปะสิออกเดินทางต่อครับพี่น้อง ครับพี่น้องผม พอดีตอนข้ามแดนมีปัญหานะครับ พอดีตัวพาสปอร์ตผมนะครับ มัน มีเหลืออายุอยู่ใช้งานอยู่5 เดือนครับ มันก็เลยบ่สามารถที่จะใช้พาสปอร์ตกับพาสปอร์ตรถข้ามได้นะครับพาสปอร์ตเจ้าของกับพาสปอร์ตรถข้ามได้นะครับ ปกติมันต้องพาสปอร์ต ส่วนบุคคล 5 เอ้ย6 เดือนครับ จั่งสิเอารถข้ามได้นะครับ อันนี้เหลืออยู่5 เดือน มันเอารถข้ามบ่ได้นะครับ ต้องมาเฮ็ดใบขาวครับ บัตรผ่านแดนนะครับ หนังสือผ่านแดนชั่วคราวนะครับ 3 มื้อ2 คืนนะครับ นะครับก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะครับ จริงๆผมรู้แต่โดนนะครับ แต่ว่าลืมเบิ่งพาสปอร์ตเจ้าของว่าเบิดอายุเดือนกันยานะครับ เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาเหลืออีก5 เดือนครับ พอดีเขาเอาหก บ่พอครับ เขาให้มาเฮ็ดหนังสือผ่านแดนครับ ตรงตู้ยื่น พาสปอร์ตนะครับ ที่เอารถข้าม ก็เลยนี่แหละครับ เป็น ประสบการณ์ใหม่ครับ เอามาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะไปเดี๋ยวมันสิสายแล้วครับ ตอนนี้ก็บ่ายโมงละ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ฝั่งพู้นครับ พี่นิวัฒน์ กับผู้ที่มานำอีกสองคนไปถ่ายอยู่ฝั่งพู้นล่ะครับไป ป๊าดพี่น้องหน้าหยือเบิดเลยครับ เฮ็ดเอกสารประมาณเกือบชั่วโมงครับ พอดีคนก่อนหน้าผมก็มีปัญหานะครับ ไอ้ที่เข้าคิวอะครับ ตอนนี้แล้วล่ะครับกำลังสิข้ามแดน กับ <laughs> โอ้ย เพิ่นเอกสารเพิ่นติดเพิ่นก็ยังเอารถมาจ่ออยู่นะครับ อันนี้ก็บ่ได้ว่ากันดอกครับ แต่ว่า มันก็โดนนะครับ คนที่ ข้ามก่อนผมอยู่ตั้งแต่ฝั่งไทยอะครับ เพิ่นมีปัญหา แล้วก็ผมก็มีปัญหานำครับ ผมก็มีปัญหาเรื่องที่ว่า พี่นิวัฒน์ท่าเป็นชั่วโมงอะครับเนี่ย สั่วสิมาเขียนเอกสารนะครับ แล้วก็สั่วสิแล่นจ่ายเงินสี่หม้องครับ อยู่ฝั่งเข้าลาวนะครับ ตู้พาสปอร์ตแล้วก็ ไปเสียเงินค่ารถเข้าของกรมศุลนะครับ แล้วก็แต้มออกของกรมศุลกากรนะครับศุลกากร custom อะครับ ของ custom เนาะศุลกากร ตอนนี้ก็ท่าสแกนศุลกากรครับ เพิ่นบ่รู้จักสแกนนะครับ เพิ่นบ่ทันได้รู้จักสแกนนะครับ เพิ่นต้องลงไปเอาตัวนี้ครับ ไปสแกน นี่ครับ เอาตัวนี้ไปสแกนหม้องผู้หญิงยืนอยู่นะครับ มันจั่งสิเปิดให้เนาะครับ ไปพี่น้อง พี่นิวัฒน์ถ่ายอยู่ฝั่งนู้น สวยแฮงครับมื้อนี้ โอเค เดี๋ยวผมเอาไปสแกนกันครับ สแกนตัวอันนั้นก็สิเปิดเนาะครับ โอ้ย ตัวกั้นก็สิเปิดนะครับ พี่นิวัฒน์ถ่ายอยู่ตรงไหนน้อ ยังฮ้อนแดดอยู่ครับมื้อนี้ พู้นครับ เพิ่นถ่ายอยู่พู้น โดนละ สั่วสิแล้ว เอกสารก็หลายครับ แบบโดน พอดีพาสปอร์ตเบิดอายุไอ้ 6 เดือน
บ่
ก็เลยไอ้นี่ครับ มันก็เลยไอ้ต้องไปเฮ็ดบอดี้พาส บัตรผ่านแดน บัตรขาวใหม่
3 มื้อ
3 มื้อครับ พอดีเลย <laughs> เอ้ย ลืมว่ามันเหลือ 5 เดือน
คันเหลือ 5 เดือนมันบ่ให้
แม่นครับ ถ้าเหลือ 5 เดือนข้ามบ่ได้ ใช้พาสปอร์ตเจ้าของบ่ได้ ต้องไปใช้บอดี้พาส บัตรผ่านแดนชั่วคราว ครับพี่น้อง ตอนนี้ฮอดบ้านตังหลางแล้วครับ ตอนนี้ฮอดท่าแล้วครับพี่น้อง โอ้ย สั่วสิมาฮอด 4 โมงแลงครับ เพราะว่าระบบอยู่ ตม. ล่มนำเนาะครับ พี่น้อง ก็เลยแบบว่ามันช้าครับ ระบบไอ้พวกเกี่ยวกับสแกนพาสปอร์ตนะครับ แล้วก็ระบบเกี่ยวกับไอ้โตเฮ็ดสติกเกอร์รถยนต์นะครับ มันล่มครับ ก็เลยโดนแหน่จักหน่อยครับ แล้วก็หั้นๆ นี่ๆ อีกครับพี่น้อง เฮ้ย ถ้าครูจอยกับปีใหม่ข้ามมาฮับครับ ต้องเอาเรือข้ามนะครับ เพราะว่าของหลายแฮงอยู่ทางหลังรถ กำลังขี่รถซาเล้งมาครับ ตอนนี้ฟ้าฮ้อง ฝนสิตกแล้วครับ ทางฝั่งทางบ้านนาด่านครับ <sighs> งานวัดกำลังเริ่มครับ ครับ บรรยากาศ กำลังเปิดเพลงดังเลยครับ เพราะว่าบุญบ้านเขาเจ้าเนาะครับ มื้ออื่นหมอลำครับ วันที่ 2 พู้นครูจอยกำลังมา ไหนๆ วะนะ คือย่างแนวนั้น อ้าย เมื่อยขนของครับ ของอยู่หลังรถหลาย มาฮอดแล้วครับ ตามด้วยพระเอกของเรานะครับ บักกี้ครับ กี้ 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 กี้มาแล้ว เฮ้ย กี้ <laughs> ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ ฮะ ทำไมทำอย่างนั้นอ่ะ กี้ สวัสดีครับ ระบบล่ม
สวัสดีครับ
ระบบอยู่ ตม. ล่ม
เอ้า คือคุ้นๆ ว่ะ
คุ้นไป คุ้นอ้ายมันคุ้นอยู่แล้ว
บ่คุ้น
บ่
PFC บ่
แม่น เอ้ยบ้านดิครับ
สวัสดีพี่น้อง
เอ้ยบ้านอยู่เพื่อน
สวัสดีค่ะ
ว่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ย เนาะ จังได๋เด้
บอบบี้ตัวนิดเดียว
น้อยเจ้าบ่จ้อย
ไป
บ่ได้กินข้าว โอ้ย คือมาฮอดบ่
แม่นครับ
อ้าว แล้วบ่าวนิวัฒน์ไปลงอยู่ไสซั่น
นั่นเดี๋ยว
อะไรบ่เห็นอีนี่เลยไอ้จ้อย
แล้วถือเลข ครูจอย แล้วถือเลข
10 ใบ
ถือเลขเนาะ
นี่มาฮอดบ้านแล้วครับ
ถูเอาน้ำมา
ถูเอาน้ำ
เอ้ย น้ำลุง
ถูเอาน้ำลุง เออ
สบาย
สบายดีป้าลุงกันนะ สบายดีป้าลุง หัวกะอาบน้ำแล้ว
แห้งสิ
ตายไปแกะกินเด้อ
ซื้อจื้อบ่
จื้อบ่
ลุงหยัง ลุงหยัง
จื้อบ่ ลุงหยังเนี่ย
ลุงหยัง
ลุงหยัง
บ่าวเบิ่ง
ลืมเลยวะนี่
เขินอยู่ จักหน่อยก็ขี้หัวหรอก
มาหาตื่นนอนบ่
ไป เอาไปกินเด้อ เอาไปให้แม่วันปอกให้เด้อ ครับ พี่น้องมาฮอดบ้านแล้ว น้อยๆ กับปีใหม่ก็ครูจอยไปหับ เมื่อกี้นะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ปีโป้ลุงแซ่บบ่ โดย พี่น้อง คลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวสิได้หาเฮ็ดหยัง เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นอยู่ครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้น สูตรไทยให้เพิ่นนำครับ จักหม้อ คลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง เอาไว้พ้อกัน EP หน้าครับ สวัสดีครับ